สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ติดตาม วันนี้จะพามาดูชุดถักไหมพรมนะครับ อันนี้นะครับเป็นชุดถักไหมพรมครับ ซื้อมาจากตลาดนัดเครือสหพัฒน์แหลมฉบังครับ แถวๆเครือสหพัฒน์แหลมฉบังครับ ซื้อมาในราคา 200 บาทนะครับ ชุดสุดคุ้ม อันนี้ก็จะมีไม้บรรทัด สายรัดเอว แล้วก็มีอุปกรณ์ในการถักไหมพรม อันนี้เป็นเข็มกลัดตัวใหญ่ๆ <coughs> อันนี้ไม่รู้เป็นอะไร เป็นมีดหรือเปล่า เป็นใบ อันนี้ก็จะเป็นเข็มครับที่เอาไว้ถักไหมพรมนะครับ มีตั้งแต่เบอร์เล็กจนถึงเบอร์ใหญ่ครับ เริ่มตั้งแต่เบอร์ 0.6 มิล 0.7 0.9 1.0 1.10 จนกระทั่งถึงเบอร์ 1.90 มิลครับ แล้วก็นี่จะเป็นแบบชุบสี ชุบสีก็จะมีแต่เบอร์ 2.0 มิล 2.5 มิล 3.0 3.5 4.0 4.5 จนกระทั่งไปถึงเบอร์ 6.0 มิล 6.05 ครับ อันนี้ก็จะเป็นเข็ม 2 4 6 8 10 เข็มสีมี 10 เข็ม 2 4 6 8 10 12 เข็มชุบเลสมี 12 เข็มนะครับ ซื้อมาในราคา 200 บาท ที่เครือสหพัฒน์แหลมฉบัง ตลาดนัดเครือสหพัฒน์แหลมฉบังครับ อันนี้จะคุ้มมากชุดนี้ เอาไว้ถักไหมพรมครับ <coughs> ถ้าเกิดเป็นราคาทั่วไปเนี่ย 300 หรือ 400 หาซื้อไม่ได้ครับ อันนี้ซื้อมาในราคา 200 บาท ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจในการหาสิ่งของ หาเรื่องราวมาลงคลิปให้ชมต่อไปนะครับ ชุดนี้เป็นชุดสุดคุ้มครับ ชุดถักไหมพรมที่คุ้มมาก ราคา 200 บาท ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ